สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิ้ลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี ยานอวกาศหนึ่งลำมานำเสนอกันนะครับ เห็นรูปทรงแปลกๆเนี่ยต้องบอกว่า เป็นรถที่ หายากแล้วก็ถือว่าเป็น rare item เหมือนกันนะครับ กับ Suzuki Gemma 250 นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 250 cc หัวฉีดนะครับ เป็น ของค่าย Suzuki นะครับ จริงๆตัว Suzuki Gemma กับ Suzuki Skywave เนี่ย โดยพื้นฐานเนี่ยใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ ล้อระบบเบรก อะไรพวกเนี้ยก็จะละม้ายคล้ายคลึงใช้กันได้เลยนะครับ ก็แตกต่างกันเรื่องของรูปทรงนะ ตัว Skywave 250 เนี่ยรูปทรงมันก็จะเหมือนกับตัว 400 ที่อยู่ตรงหน้าบ้านนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเครื่องยนต์เนี่ยเขาใช้หัวใจเดียวกัน ก็แตกต่างกันนิดหน่อยเรื่องขององค์ประกอบนะครับ แต่ที่แน่แตกต่างกันแน่นอนเลยก็คือเรื่องของรูปทรงที่มันดูเตี้ย เตี้ยมาก คือตำแหน่งคนนั่ง เบาะถึงพื้นเนี่ยก็คือคนสูง 155 เนี่ยขับได้สบายเหยียบได้เต็มเท้าเลยก็ว่าได้นะ เพราะว่ารถมันค่อนข้างเตี้ย แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เบาะนั่งเนี่ยทั้งคนขับคนซ้อนเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงตำแหน่งเดียวกันเลย เป็นระดับตรงนะ ไม่ได้เป็นแบบมี step คนนั่งอยู่ล่างคนซ้อนอยู่บนอะไรอย่างนี้นะ ตอนญี่ปุ่นเขาออกตัวมาเนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยเขาบอกเลยนะว่ารุ่นนี้เหมือนกับว่าเป็นรถสำหรับคู่รัก <laughs> เพราะว่าได้นั่งกันแบบใกล้ชิดแนบสนิท ไม่เหมือนกับพวก รุ่นอื่นนะอย่าง BM เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเบาะมันจะเป็นต่ำแล้วก็เป็นสูง เป็นต่ำเป็นสูง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงแบบนี้หมดเลยนะ เป็นทรง สอง step นะครับ แต่ว่าตัว Suzuki Gemma เนี่ยก็จะเป็น step เดียวเนาะ ก็นั่งกันแบบสบายๆ แล้วที่วางเท้าเขาเนี่ย ยาวมาก คือคนซ้อนเนี่ยก็เหยียบตรงนี้ก็ได้ หรือจะเหยียบไปยาวก็ได้ คนขับก็เหมือนกัน แล้วก็คนขับก็สามารถจะขยับถอยหลังมานั่งด้านหลังได้แบบ เหยียบขาสบาย เหยียดขาสบายๆนะครับ คันนี้รถโดยพื้นฐาน body เนี่ยก็คือรถเดิมเลยทั้งคัน ไม่มีการใส่ชุดแต่งอะไรลงไปนะครับ จะมีในส่วนของที่ของแต่งนะครับ ที่เจ้าของใส่มาก็จะมี ปลอกมือนะครับ แล้วก็จะมีตัวก้านเบรกก็คือชุดปั๊มแม่ปั๊มเบรกเนี่ยเป็นของ Racing Boy นะครับ RCB นะครับ ก็คือเป็นของ Racing Boy อันนี้ผมเปลี่ยนชุดซ่อมเบรกด้านในให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีจมนะครับ ไม่มีจมก็ใช้ยาวๆไป กระจกมองข้างแต่งนะครับ แต่ก็แล้วแต่คนชอบนะ ก็อยากให้สวยกว่านี้ก็ไปหาเปลี่ยนเอา สีผมทำให้ใหม่ทั้งคันนะครับ จริงๆ สีนี้ก็เป็นสีที่หายากอยู่เหมือนกัน อันนี้ทำสีแบบสีเบอร์เดิมของเขานะครับ แต่ว่าผมก็แอบเพิ่มเกล็ดนะครับ metallic lucite ลงไปนะครับ ให้มันเกิดความระยิบระยับเข้าไป แม้กระทั่งตัวสีดำเองเนี่ยถ้ามองแบบนี้ก็อาจจะเป็นสีดำด้านนะแต่ถ้าเกิดมองผ่านเหลี่ยมไฟบางมุมเนี่ยก็จะแอบเห็นว่ามันจะมีเกล็ดสีทองอยู่ด้านในเหมือนกันนะครับซึ่งสีที่เป็น lucite effect อะไรพวกนี้ เวลาออกแดดโดนแดดเนี่ยมันจะเป็นประกายจะสวยกว่าที่มันไม่มี lucite นั่นเองนะครับสีพวกนี้จะแพงกว่า นะครับคอนโซลด้านในผมก็จะตัดเป็นสีดำเงาเนาะแล้วก็ให้มันเข้ากับสีด้านนอกสีนี้จริงๆแล้ว ถ้าตามมุมมองเงี้ยเพื่อนๆคิดว่ามันเป็นสีอะไรดี คือมันมีความเหลือบมีออกชมพู มีออกสีแบบโอรสนิดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเลยไม่รู้ว่ามันควรจะต้องไปลงว่าเป็นสีอะไร <laughs> นะครับส่วนไฟ เลี้ยวกับไฟเลี้ยวคู่หน้าไฟเลี้ยวคู่ชุดหลังเนี่ยลูกค้าเดิมมีการพ่นสีแบบรมดำมานะ ก็ดูดุดันดีนะครับด้านหน้าเหมือนกันนะมีพ่นสีแบบรมดำมานะครับทั้งซ้ายและขวานะครับไฟหน้าผมเปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้แล้วนะครับสวยงามดูใหม่ขึ้นเยอะนะครับจานเบรกหน้าใหม่นะครับใหม่กิฟนะครับเปลี่ยนใหม่แล้วก็ยาง หนาๆใช้งานได้อยู่ยังไม่จำเป็นต้องมาเปลี่ยนนะล้อทำสีใหม่นะครับเป็นสีแบบเป็นออกเทา hyper นะครับก็สวยดี นะครับ ประมาณนี้ รถเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยผมทำสีให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่ของเหลว โอ้ยลิ้นพันกันอีกของเหลวเนี่ยก็คือเปลี่ยนให้ใหม่แล้วพวกเซ็นเซอร์อุณหภูมิล้างลิ้นปีกผีเสื้อ น้ำยาหล่อเย็นน้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเครื่อง ต่างๆเนี่ยก็คือ ทำให้ใหม่หมดแล้วนะครับแล้วก็ แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนยกลูกเลยนะแล้วก็ลูกปืนคอถ้วยคอก็เปลี่ยนให้ใหม่นะเปลี่ยนไปแบบ เตเปอร์ไปนะครับก็คือตอนมาเนี่ย คอมันเป็นร่องนิดนึงเวลาขับมันจะมีรู้สึกมีความเป็นร่องอยู่นิดนึงอ่ะ อาจจะเกิดจากไปตกหลุมแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะทำให้ลูกปืนคอมันเป็นร่องนะครับอันนี้ผมก็จากการ service เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับแล้วก็ซีลโช้คนะครับซีลโช้คยางกันฝุ่นครั้งนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับต่อมามีรั่วซึมบ้างนะครับเพราะว่ารถจอดนะรถเขาจอดอยู่ประมาณน่าจะมีเกือบปีนะเห็นเจ้าของพูดอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ นะครับซีลโช้คก็เปลี่ยนใหม่ให้เรียบร้อยแล้วก็คือ service มาครบนะครับ service มาครบแล้วก็คันนี้นะครับเอกสารนะครับเป็นสรรพสามิตนะครับอินไวซ์สรรพสามิตนะครับไม่สามารถที่จดทะเบียนได้นะคือสมัยก่อนเนี่ยรถพวกนี้นำเข้ามาแบบอินไวซ์พอเราจะจดทะเบียนเราก็ต้องไปเสียสรรพสามิตก่อนแล้วก็ไปตรวจสมอ.แล้วก็ถึงจะจดทะเบียนได้นะครับแต่ว่าเรื่องของการจดทะเบียนเขาปิดไปตั้งนานแล้วนะครับเขาคือห้ามนำรถจดประกอบมา จดทะเบียนแล้วเพราะฉะนั้น คันนี้ก็เลยมีแค่สรรพสามิตนะครับ สรรพสามิตเนี่ยป้องกันเรื่องของอะไรแน่นอนนะครับป้องกันเรื่องของสรรพสามิตจะมาตรวจจับยึดรถปรับท่านซึ่งปรับโคตรแพงนะครับเพราะฉะนั้น คันนี้ค่อนข้างปลอดภัยนะครับปลอดภัยถึงว่าสรรพสามิตเนี่ยไม่ยุ่งกับเราไม่ได้แล้วคราวนี้ก็จะเรื่องของ ไม่จดทะเบียนนะครับคือข้อหาของกรมตำรวจเนี่ยถ้าไปศึกษาดูเนี่ยก็คือ ไม่นำรถจดทะเบียนมาใช้ในทางเนี่ยจะปรับสูงสุดไม่เกิน 2,000 บาทนะครับมีแต่แค่โทษปรับนะครับไม่เกิน 2,000 บาทเพราะว่าเอกสารเรามีอินวอยซ์การนำเข้าถูกต้องมีการเราประกอบเป็นคันแล้วมีการเสียสรรพสามิตถูกต้องในกรมสรรพสามิตนะครับ สรรพสามิตคันนี้ชื่อแฟนผมเองนะครับสมัยก่อนผมรับเสียสรรพสามิตนะเวลารถที่ผมประมูลเข้ามาซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะต้องเสียสรรพสามิตนะครับมันจะได้ปลอดภัยนะครับแต่เดี๋ยวนี้สรรพสามิตเนี่ยบอกให้เลยว่าเสียไม่ได้แล้วนะคืออยู่ดีจะไปเสียเขาเนี่ยเขาไม่เสียให้นะคืออาจจะต้องไปเสียแบบจับปรับซึ่งจับปรับแม่งก็ไม่รู้ปรับอะไรปรับโคตรแพงเลย <laughs> ใครไม่โดนไม่รู้เรื่องของสรรพสามิตลองไปหาข้อมูลดูนะเพราะว่าเขาจะเล่นรถแบบที่ยังไม่มีทะเบียนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือควรจะมีสรรพสามิตนั่นเองนะครับถ้าไม่มีสรรพสามิตผมแนะนำว่าอย่าไปยุ่งนะครับเพราะว่าเวลาโดนไปกระตัวเนี่ยโดนละร้องครับร้องทุกคน โอเคมาถึงเข้าเรื่องรถแล้วกันเบาะนั่งก็มีการหุ้มใหม่นะตรงนี้เป็นบ้างๆแล้วก็ตรงนี้เป็นลายแบบเหมือนกับลายคาร์บอนนะครับเก๊ะด้านหน้านะครับมีซ้ายขวานะครับใส่ของได้อยู่นะครับกระจุกกระจิกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ช่องนี้ ใส่ของได้อยู่ นิดหน่อยนะครับช่องนี้กุญแจคันนี้มีให้2ชุดเป็นระบบ keyless นะครับเพราะว่ามีระบบ EMO นะครับจะมีไฟ ไอชิปไฟแสดงผลว่ามีเป็นกุญแจชิปอะมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ เปิดเบาะก็คือจะเปิดตรงนี้นะครับ ช่องเก็บของเนี่ย เก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้1ใบนะครับตามตำแหน่งตามรูปนี้เลย นะครับจะใส่หมวกครึ่งใบก็โอเคแล้วจะใส่หมวกเต็มใบก็ต้องคว่ำใส่มีพรมมาให้เรียบร้อยแล้วติดตั้งเรียบร้อยเบาะรุ่นนี้เปิดได้เหมือนกันเดี๋ยวเอกสารเดี๋ยวให้ดูเอกสาร เบาะตัวนี้เปิดตรงนี้ครับเลื่อนมาตรงนี้แล้วก็ยกเบาะด้านหน้าขึ้นแล้วก็สไลด์ออกนะครับมีมือเดียวอาจจะฉุกละหุกหน่อย นะครับ ใต้เบาะเก็บอะไรไม่ได้นะครับนอกจากอันนี้เป็นช่องเก็บเครื่องมือนะแต่เครื่องมือคันนี้ไม่มีมาละ แล้วก็มีช่องเก็บเครื่องมือตรงนี้อีกก็แบบเหมือนเก็บคู่มือประจำรถแต่ผมว่าเนี่ยนะอย่าไปเก็บเลยนะมันเข้า ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าไม่อาฉีดแรงๆก็ไม่เข้านะแต่อาฉีดแรงๆก็อาจจะเข้าได้เพราะฉะนั้นควรจะเก็บใน U-Box นะครับอันนี้เป็นส่วนของเครื่องยนต์และอันนี้เป็นระบบกรองอากาศนะครับ โอเคเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวจะได้สตาร์ท ให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับแล้วก็เอกสารนะครับอย่างที่บอกนะครับ Invoice สรรพสามิตตัวจริงนะครับ Invoice สรรพสามิตตัวจริง ประเดิม ให้ดูคร่าวๆนะผมกลัวคนมันก๊อปปี้ไปมันมี มันมีคนในประเภทหนึ่งคืออาจจะใช้รถรุ่นเดียวกับเรา แล้วก็แอบมาถามรายละเอียดของทางร้าน แล้วก็ขอรูป ขอให้เราถ่ายรูปใบเสร็จสรรพสามิตให้ นะครับ ผมไม่ถ่ายให้นะ ผมไม่ส่งให้นะ เพราะว่าเคยเจอคนหัวหมอถ่ายปุ๊บไปแก้ไข Photoshop เรื่องของเลขตัวถังเลขทะเบียนไอ้เลขตัวถังกับเลขเครื่องนะครับ แล้วก็ไปติดไว้ที่รถเพื่อกันสรรพสามิตนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่ส่งเอกสารอย่างนี้ให้ใครดูนะครับ ถ้าลูกค้าจะดูก็มาดูที่ร้านเองแล้วกัน แล้วก็จะไม่ถ่ายลงในเฟซด้วย เพราะว่า คนเรามันเป็นอะไรที่บางทีคนก็มักง่ายนะ ไม่อยากเสียตังค์แต่อยากถูกต้องอะไรประมาณนั้น เพราะฉะนั้นคันนี้ Invoice เนี่ยมาครบนะครับ ใบเสร็จสรรพสามิตที่ออกจากกรมสรรพสามิตพื้นที่ 4 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนา2555 นั่นเองนะครับ มีเวลาบอกเรียบร้อย มีประทับตาอะไรมาเรียบร้อย แล้วก็ นี่แล้วก็จะมีใบ อันนี้เป็นสำเนาเนาะสำเนานี่จริงๆก็ติดไว้ที่รถแหละ แต่จริงๆแล้วเอกสารตัวจริงเนี่ยผมแนะนำให้ Copy 1 ชุด แล้วก็เก็บไว้ที่บ้านนะไม่ต้องไว้ที่รถเกิดฝนตก เพราะพวกนี้เอกสารพวกนี้มันขอยากมากนะ เวลามันหายหรืออะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก invoice เครื่องนะครับ ใบแจ้งจำหน่ายเครื่องนี่ ใบเสร็จนะครับ แล้วก็ invoice frame นะครับ ใบแจ้งจำหน่ายเฟรมนู่นนี่นั่นไปนะครับ เอกสารนี่ก็ตัวจริงทั้งชุดเลยนะครับ มีศุลกากรตอนนำเข้ามานะครับ มีภาษีสรรพสามิตนะครับ ที่ตอนนำเข้ามานะครับ ประมาณนี้นะ แต่ที่สำคัญคือไอ้ใบหน้านี้ครับ ใบสรรพสามิตด้านหน้านี้นะครับ โอเค เอกสารผมไว้ใต้เบาะกุญแจมีครบ 2 ชุดเลยนะครับ ใต้เบาะก็ปิดอย่างนี้นะครับ เวลาเปิดก็แค่ดันกุญแจเข้าไป แล้วก็บิดขวากระดังแก๊กแล้วก็เปิดได้นะครับ ผมว่าเป็นรถที่ขับสบายนั่งสบายนะ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย ตอนลูกผมเล็ก ๆ เนี่ย ผมเคยซ้อนลูกผม4คนนะเมีย1เท่ากับ6ผมเคยขับ Suzuki Gemma เนี่ยซ้อน6มาแล้ว นะครับแฟนลูกลูก แล้วก็ผมแล้วก็ลูกลูกคือนั่งได้อะเพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเด็กนั่งได้นะ <laughs> ไม่ใช่นั่งไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่มือจับท้ายนะครับ ส่วนของแต่งรุ่นนี้ที่ร้านก็ยังพอมีเหลือนะครับ ก็ไงก็ inbox เข้ามาสอบถามดูแล้วกัน อันนี้เป็นเบรกมือนะครับสำหรับ ล็อกเบรกด้านหลังล้อหลังนั่นเองนะครับกันลื่นไถลท่อเสียรุ่นนี้เดิมๆมาสวยอยู่แล้วนะครับ ออกแบบมาสมัยก่อนเนี่ยออกแบบมาโคตรสวยอะ่ะ มันดูแบบ เนี่ยมันดูแบบดูเข้ากับรถนะครับดูเข้ากับรถดี อันนี้เป็นช่องเติมน้ำมันนะครับ ก็สามารถเติมน้ำมันเบนซินโซฮอล์95 ได้เลยนะครับสำหรับคันนี้เพราะผมสนนราคาเปิดขายนะครับ 19,000 บาทนะครับ เอกสาร Invoice สรรพสามิตตัวจริงนะครับ เช็คได้ที่กรมสรรพสามิตนะครับ เพราะว่าไม่ต้องห่วงนะ ผมเป็นร้าน เพราะฉะนั้นเวลาผมซื้อรถเข้ามาผมเช็คนะครับ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องสรรพสามิตปลอมหรืออะไร เพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดตรงว่า มีสรรพสามิตปลอมเยอะมากๆ ก็อย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ ก็สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 083-441-411 นะครับสำหรับ Suzuki Gemma 250 คันนี้ ผมมี 2 คันนะ มี 2 คัน อีกคันหนึ่งก็เป็นสรรพสามิตเหมือนกัน พอจังหวะได้รถสรรพสามิตมา มันก็มีสรรพสามิตเข้ามาอีกหนึ่งคัน ก็แปลกกันนะ รถเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอก บางทีอย่างเมื่อ 2 วันที่แล้วเนี่ยลูกค้าโทรมาถามว่าพี่มี T-Max ไหม ผมบอกว่าออกขายไปหมดแล้ว ตอนนี้ไม่มี เขาบอกว่าแล้วจะมีเข้ามาไหม ผมบอกว่าผมยังบอกไม่ได้ เพราะว่าผมเป็นร้านขายรถมือสองเนาะ ซึ่งมันรถมันก็จะวนเวียนเรื่อยๆ พอวางปุ๊บเมื่อวานนี้ พออีกวันหนึ่งเมื่อวานนี้ มีลูกค้าจะขายรถ T-Max เข้ามา ผมวิ่งไปซื้อรถ ขับกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว ที่ลงไปรายละเอียดเมื่อเช้าใน Facebook วิ่ง 8,000 กว่าโล เป็นตัวท็อป DX นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็บอกไม่ได้หรอกว่ารถจะเข้าจะออกเมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าเราเป็นร้านรับซื้อ รถ มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มือสองอยู่แล้ว ยิ่งเป็นสกูตเตอร์เนี่ย ผมถือว่าผมเป็นสายตรงแล้วกันนะครับ ก็เปิดร้านมาเนี่ยทำมาเนี่ย ก็ 20 ปีได้แล้ว โคตรนานนะ 20 ปี 20 ปีนะครับ ก็โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ทั้งช่อง YouTube ร้านตาเบิ้ล เพจร้านตาเบิ้ลแล้วก็เพจตาเบิ้ลสโตนนะครับ ผมเคาะเองขายเองทุกคัน ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ นอกจากคุณจะได้รถที่พร้อมใช้ของลงของเหลวเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วสวิตมาครบพร้อมใช้งานเนี่ย วันออกรถคุณจะได้น้ำมันเต็มถังออกรถไปด้วยนะครับ ช่วงนี้น้ำมันจะแพงผมไม่สนนะครับ รถออกที่ร้านผมเนี่ยน้ำมันต้องเต็มถังทุกคัน เราทำอย่างนี้มาไม่ต่ำกว่า 5 ปีแล้วเรื่องของน้ำมันเต็มถัง แล้วก็จะมีของแถมนะครับ ช่วงนี้เอาไปเลย ไม้ดักยุงแบบนับจำนวนยุงได้ นับจำนวนยุงได้นี่ก็คือว่า ยุงตายกี่ตัวมานับให้คุณอะว่าคืนนี้คุณ ยุงมันเข้าไปติดกับตัวนี้กี่ตัว <laughs> นะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้แถมให้นะครับ แถมให้แล้วก็มี แอลกอฮอล์เจลสเปรย์แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อโควิด แต่ผมว่า เดี๋ยวนี้โควิดมันอยู่กับคนไทยไปแล้วอะอยู่กับทั่วโลกไปแล้วอะไม่ได้มี เรื่องของ ความน่ากลัวสักเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยอันนี้ก็จะแถมไม่ให้เนาะคันนึงก็จะเอาไป2อัน ทำมาจากร้านตาเบิ้ลเอง <laughs> ทำมาแจก เราไปฉีดไปพ่นไปอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ โอเค ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยดีกว่า <laughs> คันนี้ เลขไมล์นะ เลขไมล์อยู่ที่ เดี๋ยวต้องสตาร์ทไม่งั้นมันไม่ขึ้นเดี๋ยวกันนะครับ ขออนุญาต โอเค 44,189 กิโลนะครับ 44,000 โลนะครับ ความร้อนนี่ปกตินะครับ น้ำมันนี่ผมเติมเต็มถังให้เรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้รอบเครื่องจะสูงนิดนึงเพราะว่าเครื่องเย็นอยู่ ไฟหน้านะครับเป็น LED ทั้งสูงทั้งต่ำนะครับ ไฟเลี้ยวซ้าย ไฟเลี้ยวขวา เดี๋ยวเปิดไฟแต่เปิดไฟขอทางแล้วกัน แล้วไปดูเรื่องของ หน้าปัด หน้าปัดจะออกเป็นสีม่วงนะ ดูสวยดี นี่ ไฟเลี้ยวจะยาวลงมาเลยนะ ไฟหรี่ แล้วก็เป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟหน้าเป็น LED ทั้งไฟสูงแล้วก็ไฟต่ำนะครับ ตัวไฟต่ำเองเนี่ยจะเป็นหลอด จะเป็นโคมแบบโปรเจคเตอร์ อันนี้เป็นโคมเดิมของเขานะ ไม่ได้เป็นโคมแต่งอะไรนะครับ มาถึงด้านท้ายกันบ้างนะครับ ด้านท้ายไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED เลยนะครับ เป็นแบบเป็นโคมเพชร แล้วก็มีไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่มุมด้านนี้นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ คันนี้ผมประกันเครื่องยนต์ให้3 เดือน ไม่จำกัดระยะทางนะครับขออนุญาตดับเครื่องนะ เหม็น เดี๋ยวมันเหม็นนะครับ เครื่องยนต์ประกันให้ 3 เดือนไม่จำกัดระยะทาง คุณจะขับไปไหนในกรุงเทพขึ้นเหนือเชียงรายลงใต้ ปัตตานียะลาคุณก็ไปได้เลยนะครับ มีปัญหาอะไรเข้ามาให้เรา service เรา service ให้ฟรีนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์เพราะว่า เรามั่นใจว่ารถมันพร้อมนะครับ ขาตั้งข้างขาตั้งคู่นะครับ ผมเก็บสีให้ใหม่เลยนะครับ แม้กระทั่งโช้คด้านหน้านะครับพ่นเป็นสีดำเงาให้นะครับ ก็คือเราพยายามเก็บรายละเอียดของรถทุกอย่างเพื่อให้มัน สมบูรณ์แล้วก็สวยงามที่สุด แม้กระทั่ง มันจะเป็นรถมือสองก็ตามนะครับ แต่เราก็พยายามจะเก็บให้มันดูสภาพดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับ ก็สนใจรถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ช่วงนี้ BM จะเยอะมากๆ มีอยู่ประมาณ10กว่าคัน นะครับ จอดตรงนี้แล้วก็มีจอดอยู่ที่จอดรถอยู่ด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ